สวัสดีเช้านี้วันอาทิตย์ค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เราจะมาปิดคลิปกันนะคะ ปิดจ็อบกันจริงๆแล้วสำหรับวันนี้ที่เราจะส่งลูกค้าครั้งสุดท้ายนะคะ ก็คือวันนี้เพราะว่าเราจะไม่รับออเดอร์บลูเบอร์รี่อีกแล้ว วันนี้มีของแถมให้ลูกค้านะคะ ซึ่งเป็นลูกค้าบ้านใกล้เรือนเคียงเรานะคะ ห่างจากบ้านเราไป3ล็อก 3 บ้านเท่านั้นนะคะ วันนี้เนี่ยก็ใส่ให้ลูกค้าเต็มๆพูนๆเยอะนิดนึงนะคะ ก็เยอะกว่าปกติที่เราเคยใส่นะคะ นัดลูกค้าไว้ 7 ถัง 350 ยูโรค่ะทุกคน แต่บลูเบอร์รี่ล็อตนี้นี่ไม่ใช่ของแม่ตูลี่นะคะ อันนี้อีกเจ้าหนึ่งเนาะเป็นเพื่อนบ้านเรา แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งบอกส่งข้อความมาบอกว่ามารับช้าหน่อยนะคะ เพราะว่ายังเขาก็จะบอกเรานะคะ ถ้าเขามาสายเนาะ ส่วนล็อตนี้อีก 4 ถังค่ะ เป็นเจ้าประจำเจ้าเดิมที่เคยมีปัญหากัน <laughs> ที่เคยค้างเงินเรานะคะ แล้วเขาก็สั่งมาอีก 4 ถัง เราไม่มีของแถมให้เขานะคะ เพราะว่าเขายังติดเงินเรานะคะ 2 ถังที่เอาไปตอนนั้นก็ยังไม่จ่ายตังค์ ล็อตนี้เนี่ย 7 ถังเป็นของเพื่อนที่เราให้เพื่อนเนี่ยช่วยเก็บนะคะทุกคน ก็เราจ่ายเงินไปแล้วแหละตั้งแต่เมื่อวานที่เพื่อนเอามาส่ง ส่วนเงินที่เขาจะจ่ายเราวันนี้350 ยูโรเราก็เอาคืนนะคะ มันก็เป็นการช่วยกันเรามีออเดอร์เราก็ให้เพื่อนเก็บนะ ตัวนี้ก็ใส่ให้เต็มเต็มเต็มเหมือนกัน เจ้านี้มารับเที่ยงนะคะ ส่วน 2 เจ้านั้นมารับ11 โมงนะคะ ใกล้แล้วอีก 3 นาทีก็เลยต้องรีบทำคลิปก่อนนะคะ เจ้าแรกมาแล้วนะคะ 2 ถัง 100 ยูโรเนาะ ก็ให้ของแถมก็ไป เพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านเรา แล้วก็เขาสั่ง 4 ถังแล้วนะคะ ปีนี้แล้วก็สั่งเราติดต่อกันมา 2 ปีแล้วนะ ก็เรามีเยอะแล้วค่ะบลูเบอร์รี่เต็มในตู้เย็นแล้วที่เราแช่ไว้ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ทำกินเท่าไหร่ เหลืออีก 1-2 เจ้าที่จะมารับนะคะ ปิดยอดวันนี้ ทีนี้เนี่ย 96 ถังทุกคน ถ้าเราเก็บหมดในปีนี้เนี่ย ยอดเงินมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ยอดเงินมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวคุยไปพูดไปแล้วก็คิดไป มาทุกคน
สรุปยอดรวมปีนี้ค่ะทุกคนเรามีออเดอร์เข้ามาทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นอยู่ที่ 96 ถังนะคะ ตอนนี้เนาะก็ใช้เวลาเก็บกับพี่เพลงประมาณเกือบ 3 อาทิตย์ค่ะ โดยถ้าสรุปแล้วถ้าเราเก็บได้ทั้งหมด 96 ถัง เราจะได้เงินทั้งหมด 4,800 ยูโรค่ะทุกคน ซึ่งตีเป็นเงินไทยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 180,000 บาทนั่นเองค่ะ ยอดเงินค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะทุกคน แต่ เราให้เพื่อนช่วยเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เราโยนให้เพื่อนอยู่ที่ประมาณ 30 ถังกว่า แม่กับพี่เพลงนี่เก็บได้อยู่ที่ประมาณ 60 ถังเท่านั้นเองค่ะ เนื่องจากเรามีเวลาจำกัด มีแรงที่จำกัด แล้วก็มีป่าที่จำกัดนะคะ ทำให้เราไม่สามารถเก็บตามออเดอร์ที่มีลูกค้าต้องการได้ แต่เรามีเพื่อน มีญาติ มีพี่ๆ มีแม่ๆ ที่อาศัยอยู่ในเมืองใกล้ๆ และแวกใกล้ๆนะคะ ที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีช่วยเราเก็บนะคะ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะคะสำหรับออเดอร์ปีนี้ค่ะ
มัวแต่เดินตกใจกับลูกแดงทุกคน ลืมมองเห็ด เห็ดก็ดอกใหญ่เบ้อเร่อเลย โอ้ยทุกคนจะเอาลูกแดงให้ดูนะ แถวนี้ปีที่แล้วคือมันไม่มีเลยนะคะ เนี่ยขนาดมองในกล้องนะทุกคน ของจริงนี่ดกกว่าในกล้องนะคะ เฮ้ยมันใกล้แล้วเนี่ย มันจะสุกแล้วนะคะ อาทิตย์หนึ่งไหม เนี่ย เยอะเลย แต่ลูกเล็ก เนี่ย ปีนี้เรามีออเดอร์แค่ไม่กี่ถังนะคะทุกคน ไม่ถึง10ถัง ลูกแดงเนาะ เนี่ยค่ะ ดูติดทางเลย ทุกคน เนี่ย ติดทางในป่าเลย เนี่ย โอ้ย ลูกติดกันอย่างนี้เก็บแบบใส่ถังนี่เสียงดังต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเลยนะคะทุกคน ปีนี้กิโลเปิดรับซื้ออยู่ที่1ยูโรกับอีก20เซนต์นะคะ แบบขยะแบบไม่ทำความสะอาดนะคะทุกคน เก็บแล้วก็ไปขายได้เลย1ยูโรกับอีก20เซนต์ถือว่าเปิดราคาได้สวยนะคะ ดูทุกคน พอไม่มีออเดอร์ ลูกมันก็เน่าเต็มป่า ไม่มีใครเก็บมันก็เน่าเต็มป่าเนาะ ดู แต่ลูกแบบเนี้ยมันไม่อร่อยแล้วนะคะ เพราะว่ามันวายแล้ว ตลาดมันวายแล้ว มันก็กินได้ เอาทำขนม เอาทำอะไรให้พอรู้ว่าเป็นรสชาติของบลูเบอร์รี่ แต่ถ้าจะกินให้แบบได้อรรถรสเนี่ย รสชาติเนี่ย มันไม่แซ่บแล้ว รสมันจืดไปแล้ว แต่เสียดายที่เราไม่ได้มาเก็บป่านี้ จำได้ว่า ปีสองปีเอาตามาปล่อยไว้ แล้วฝนตก อุ๊ย ฝนตกก็สงสารตา ขับรถมองแต่เมฆฝนว่าโอ๊ยตกหรือยังตาก็โทรมาเมื่อไหร่จะมารับมันวะ <laughs> เอ็นดูแก และหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เข้าป่านี้อีกเลย แล้วปีนี้ก็คือดก ถือว่าดกมากเลย
มาค่ะทุกคน หลังจากที่เก็บเห็ดมาได้สักพักพอเรามาเจอป่าลูกแดง เราก็เลิกสนใจเห็ดเลยนะคะ เพราะว่าเราเก็บได้ ปริมาณที่พอแกงหม้อหนึ่งแล้วนะคะ บวกผักบวกเนื้อเข้าไปก็ วันตอนนี้ก็เลย มาถ่ายคลิป เอาลูกแดงให้ดูนะคะ ป่านี้เนี่ยเป็นป่าแรกที่เราเคยประเดิมเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว
Puolukka kuoleen.
ซึ่งมันดกมากๆ ปีก่อนหน้า 4-5 ปีที่แล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่เคยลงอีกเลย แล้วเพิ่งมาดูปีนี้ก็
Kato.
อะไรลูก ก็ได้เรื่อยๆนะคะ อุ้ยตรงนี้ถ้ามันสุกหมดมันจะดกมาก เพราะว่ามันมีลูกสีขาวสีอะไรด้วย แล้วทุกคนดูสภาพป่าก็คือ ป่าสะอาดป่าสวยนะคะหน้าลูกแดงๆที่ถ่ายมาเมื่อกี้ โอ้ย แม่ก็มีแรงบันดาลใจขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> เอ๊ะเนาะพอแล้วลูกพอแล้วลูก พาหลานๆมาด้วยนะคะวันเนี้ย แม่ก็ อ๋อตรงนี้มันโดนแดดไงมันก็เลยดูดกฝั่งเนี้ย โอ้โห ปีเนี้ยอยากจะเก็บแบบ แล้วเอาไปซื้อเครื่องซักเครื่องปั่นผ้าค่ะทุกคน บลูเบอร์รี่เราได้โอ้ปากม่วงเพราะว่ากินบลูเบอร์รี่นะคะเมื่อกี้ เงินขายบลูเบอร์รี่แม่ก็ซื้อทีวีไปแล้วนะคะ1,000 กว่ายูโรเนาะ แล้วทีเนี้ยอยากได้เครื่องปั่นผ้า ทำแห้งนะคะที่แบบปั่นแล้วมันแห้งเลยพับเก็บเรียบร้อยเลย เรายังไม่มีเครื่องปั่นผ้าแห้งแบบนั้นนะคะเรามีแค่เครื่องซักผ้าเฉยๆ ก็ไปดูไว้คร่าวๆอยู่ที่ราคาแบบถูกหน่อยก็499 599ประมาณนี้นะคะ ก็คาดว่า <laughs> ถ้ามีแรงบันดาลใจมีเป้าหมาย ในการเก็บ ผลไม้ป่าขายเนี่ยอยากจะได้เครื่องปั่นผ้าแห้งอีกสักยกนะคะกับลูกแดงนะคะ มาจ้าทุกคนหลังจากที่เมื่อวานเรา ไป ดูป่าเห็ดแล้วก็ ไปเก็บเห็ดเล่นมากินมาแกงกินนะคะแล้วก็สอยบลูเบอร์รี่ได้นิดนึงเนาะ เช้านี้ก็พาฝรั่งน้อยบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดใช่ไหมลูกหนูใส่เสื้อ สีม่วงนะคะ <laughs> เราซื้อตอนที่เรากลับไทย เมื่อปีที่แล้วปี 2024 เนาะ ซื้อให้น้องตูลี่ วันนี้ก็มาทำความสะอาดค่ะทุกคนเช้านี้ก็มีลูกค้าสั่งเข้ามาอีกแล้วถังหนึ่งนะคะ มันวายแล้วนะคะ
Puolukka.
ไหนดูปั้วลูกกะโอ้ยอันนี้ก็เป็นลูกแดงติดมาด้วย เช้านี้ก็มีลูกค้าสั่งมา1ถังนะคะ ทุกคนบอกว่าเธอมีบลูเบอร์รี่ให้ฉันอีกถังหนึ่งไหมนะคะ นี่ก็เลยให้เพื่อนช่วยเก็บให้เนาะ อันนี้ก็จะเอาไว้ ไปฝากแม่ย่านะคะ ไว้แช่ฟรีซกินเอง ลูกมันใหญ่มันสวยมาก แต่รสชาติมันไม่อร่อยแล้วนะคะ คือรสชาติมันจืดแล้ว สรุปรวมบลูเบอร์รี่ปีนี้รวมกับถังวันนี้ที่เข้ามาใหม่ทุกคนมันอยู่ที่ 98 ถังเลยทีเดียวค่ะทุกคน เกือบถึง100ยืนตรงๆสิลูก ตุลี่ทำไมงอๆอย่างนั้นล่ะลูก
Siksi kun mä puhdistan näitä marjoja.
อ๋อ ก้มคอเพราะว่ามันต่ำใช่ไหม ตุลี่โตแล้วนะคะ ตอนนี้
Pitääkö olla tällä, kun mä puhdistan marjoja?
ตุลี่ตอนนี้ก็7ขวบ8ขวบแล้วอยู่ป.2 แล้วนะคะ พอช่วยงานแม่ได้แล้ว วันนี้น้องไปทำเล็บมา ไหนดูเล็บก่อนสิลูก พี่เพลงทำให้นะคะ ที่ นี่ก็คือ
Mutta ei enää kauniit.
ทำ <laughs> เล็บได้ไปโรงเรียนได้นะคะ ทาเล็บไปโรงเรียนได้ แต่น้องก็งอนแม่นะคะว่าเล็บยาวน้องไม่อยากช่วยแม่ทำความสะอาด เพราะว่าเล็บหนูเปื้อนนะคะ ไปนั่งละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ที่ฟินแลนด์ตอนนี้อากาศก็หนาวแล้วค่ะทุกคน เห็นแดดๆอย่างนี้อุณหภูมิอยู่ที่แค่ 10 กว่าองศาเท่านั้นเองนะคะ แม่ก็เอาผ้ามาตากข้างนอกค่ะ เพราะว่าแดดดีแล้วก็ลมดีน่าจะแห้งเร็วกว่าตากในบ้าน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ